สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850 บริษัทไมสเตอร์เทคนิคจำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถยนต์ Audi อย่างเป็นทางการในประเทศไทยจัดกิจกรรมทดลองขับ High Performance ในตระกูล RS ครั้งแรกในประเทศไทยกับ Audi RS Driving Experience ซึ่งจะได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้เทคนิคการขับขี่แบบเต็มสมรรถนะทั้ง line-up จากรถยนต์ Audi ที่ครบครันเพื่อช่วยให้เข้าใจรถยนต์ Audi มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทดลองขับแบบสลาลมการควบคุมพวงมาลัยการเบรกการเข้าโค้งและการควบคุมรถซึ่งเป็นการเสริมสร้างทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆสำหรับ line-up ณ ปัจจุบันของตระกูล Audi RS มีดังนี้ครับ 1 TT RS Coupe ครับต้องบอกว่าโดดเด่นด้วยรูปทรงที่ทันสมัยสไตล์สปอร์ตแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปรุ่นสุดท้ายก่อนเข้าสู่เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าโดยใช้เครื่องยนต์ 5 สูบแถวเรียง 400 แรงม้า RS4 Avant Quattro รถยนต์ที่ถูกสร้างมาด้วย DNA ของรถแข่งเป็นรถสเตชันวากอนสมรรถนะสูงกับเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ 450 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ 4 ล้อ RS Q3 Sportback Quattro รถสปอร์ตคูเป้สุดโหดกับเสียงคำรามที่ดุดันมีการปรับแต่งท่อไอเสียใหม่ช่วงล่าง RS 400 แรงม้าให้คุณขับได้อย่างสนุก RS5 Coupe Quattro ครับสปอร์ตคูเป้ตัวแรงกับเครื่องยนต์ V6 Turbocharged ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ 450 แรงม้าอัตราเร่ง 0-100 3.9 วินาที และรถสำหรับพ่อบ้านสายซิ่งครับ RS6 Avant Quattro รถที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Mild Hybrid V8 Twin Turbo 600 แรงม้าแรงบิด 800 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 3.6 วินาทีเท่านั้น รวมถึงล่าสุดภายในงานนี้ครับ มีการเปิดตัว Audi RS7 Sportback ตอกย้ำ DNA แห่ง Racing Sport ในร่างของรถสปอร์ต 4 ประตูตัวแรง ที่มี 600 แรงม้ากับราคาค่าตัว 10.7 ล้านบาทอีกด้วยครับ Lotus Car ประเทศไทยเปิดตัว All New Emira โฉบเฉี่ยวดุดันใน segment รถสปอร์ต มาพร้อมขุมพลังที่มีให้เลือกถึง 2 แบบ โดยในช่วงเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกจะวางจำหน่ายในรุ่น First Edition ที่ผลิตจำนวนจำกัด ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตร Supercharged ให้กำลังสูงสุด 400 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร มีอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 4.2 วินาที โดยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 288 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในปีนี้จะมีเครื่องยนต์ใหม่เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีสำหรับแบรนด์ Lotus โดยเครื่องยนต์แบบที่ 2 นั้น Emira จะใช้เครื่องยนต์ของ AMG เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบ 360 แรงม้า Emira เป็นรถยนต์รุ่นสุดท้ายที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายใน โดยทุกรุ่นในอนาคตจาก Lotus จะใช้ไฟฟ้าทั้งหมดตามนโยบายของบริษัท สำหรับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 7.99 ถึง 11.9 ล้านบาทครับ สวนหลวงออโต้เฮาส์ตอกย้ำ 30 ปีแห่งความไว้วางใจด้วยประสบการณ์และความชำนาญงาน ต่อยอดศูนย์บริการ Mercedes-Benz รูปแบบใหม่ แห่งแรกของประเทศไทย ภายใต้ชื่อ MB สุขุมวิท โดยมีพื้นที่รวมเกือบ 3 ไร่ ให้บริการแบบ One Stop Service ครบจบในที่เดียว ทั้งศูนย์ซ่อมทั่วไป ศูนย์ซ่อมสี และตัวถัง สามารถรองรับการซ่อมกว่า 170 คัน และยังมีโซน service lobby ที่กว้างขวางสะดวกสบาย รวมไปถึงคาเฟ่ที่เตรียมจัดเสิร์ฟกาแฟเครื่องดื่มร้อนเย็นหลากหลายเมนูและอาหารว่างให้กับผู้มาใช้บริการ นอกจากนี้ยังมีมุม private office ไว้ใช้สำหรับการประชุมแบบส่วนตัว และปิดท้ายด้วยความพิเศษกับโซน Star Member Lounge ห้องรับรองพิเศษสำหรับลูกค้า Star Member บริการอาหารกลางวันและเครื่องดื่มด้วยเมนูที่คัดสรรมาเป็นพิเศษสำหรับลูกค้า MB สุขุมวิทโดยเฉพาะครับ